ການດ້ານສຸຂະອະນາໄມໃຫ້ຮູ້ວ່າ ຈຸດໜຶ່ງເທດສະບານເມືອງແປກມີຈຳນວນ ສິບເອັດ ບ້ານ
ໂອ້ ສະບາຍ ດີທຸກ ຄົນ ມື້ນີ້ ອາກາດ อยู่ที่นະຄອນหลวงວຽงจันทน์ปลอดโปร่งดีทุกคน
ມີ ພົນລະເມືອງ ທັງໝົດ ເກົ້າພັນ ສາມຮ້ອຍ ຫ້າສິບ ຄົນຍິງ ສີ່ ພັນສີ່ ຮ້ອຍສີ່ສິບຫ້າ ຄົນ
<laughs> เห็นแสงแดดแต่เช้าเลยเนาะ
ມີ ໜຶ່ງພັນ ແປດ ຮ້ອຍຫ້າ ຫຼັງຄາເຮືອນ ປະກອບມີສາມເຜົ່າໃຫຍ່ຢູ່ຮ່ວມກັນຄື ເຜົ່າລາວ ມົ້ງ ເຜົ່າ ມົ້ງ ແລະ
ทุ่งนาเขียวงามเลย
ກຶມມຸ ໃນນັ້ນໄດ້ມີຫຼາຍອາຊີບທີ່ແຕກຕ່າງກັນ ເປັນຕົ້ນແມ່ນປູກຝັງລ້ຽງສັດ ການບໍລິການ ພໍ່ຄ້າຊາວຂາຍ ແລະ ອາຊີບ ອື່ນໆ
อันนี้เป็นการสัญจรอยู่เขตบ้านหนองพญาเนาะทุกคน
ຜ່ານການຈັດຕັ້ງ ປະຕິບັດບ້ານ ຊຸມຊົນເປັນເຈົ້າການດ້ານ ສຸຂະ ອະນາໄມ
เมืองศรีโคตรบองนครหลวงเวียงจันทน์
ສາມາດສະຫຼຸບໄດ້ຄື ການນຳໃຊ້ຍິງເຊິ່ງມີ
ท้องฟ้าอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์มื้อนี้ เป็นอากาศที่บริสุทธิ์ <laughs> อยู่ในเขตนี้เนาะ มันมีทุ่งไร่ทุ่งนาหลายนะทุกคน เราไปเวียกมาเนาะ ไปส่งแขกอยู่สถานีรถไฟทุกคน มาเลยเห็นท้องฟ้าปลอดโปร่ง เห็นแสงแดดแต่เช้าเลยมื้อนี้เนาะ เพราะว่าตอนดึกที่ผ่านมามีฝนตก ก็เลยถือโอกาสเก็บภาพให้ทุกท่านได้เบิ่งอีกตามเคยทุกคน เบิ่งการสัญจรในมื้อนี้เนาะ เราสิเก็บไปจนฮอดเขตอ่า วงเวียนหนองปึกทุกคน เป็นวงเวียนใหญ่เนาะ เส้นทางตัวที่เราใช้สัญจรอยู่นี่จะเป็นถนนตัดใหม่อ่า ดงนาทองหาตาลมีไซเนาะ ตาลมีไซหาดงนาทองทุกคน ซึ่งเป็นความยาวของทางนี่ก็ประมาณเท่าไหร่เก้าหลักปลายเนาะทุกคน เก้าจุดเจ็ด ปลายนี่แหละ กิโลเมตรเนาะ เป็นเส้นทางเปตง สี่เลนทุกคน เบื้องละสองเลนเนาะ ที่ว่าผ่านทุ่งไร่ทุ่งนาพ่อแม่ประชาชนที่อาศัยอยู่ในเขตนี้ เส้นทางเส้นนี้เป็นเส้นทางชานเมืองทุกคนเนาะที่เพิ่นเฮ็ดใหม่นะ ออกมาเส้นทางเส้นนี้จะเห็นธรรมชาติเนาะ คือทุกคนทุกคนเห็นแบบนี้ จะมีทุ่งไร่ทุ่งนาเขียวงามแบบนี้ เป็นอากาศที่ปลอดโปร่ง อืม ท้องฟ้าสดใสมื้อนี้ แต่ว่าตอนแลงมาหน้าฝนน่าจะตกเนาะ ดินพ่อแม่ประชาชนอยู่เขตนี้เพิ่นก็ถมมาแล้วบางบางเจ้าเนาะ ถมมาแล้วก็บางคนก็เฮ็ดขายเนาะ ติดป้ายขาย นี่ทุ่งนากว้างเลยอยู่ในเขตนี้ จุดนี้เพิ่นยังจิต่อเข้าไปพุ่นได้นี่นี่เนาะแต่ยังบ่ทันแล้วเทื่อ อันนี้เข้าสู่เขตบ้านซ้ำเกตเนาะทุกคนนี่ไปอยู่เบื้องขวามือเฮานี่โอ้ทุ่งไร่ทุ่งนาเสาไฟยังทางนี่จุดนี้ยังบ่ทันมีเทื่อเนาะจุดทางหลังเฮากับจุดทางหน้ามีแล้วแต่มาฮอดจุดวางกลางนี่ตัวนี้ยังบ่ทันแล้วเทื่อการสัญจรมื้อนี้เป็นเสาร์วันอาทิตย์ทุกคนรถจะบ่หลายปานใดถ้าเป็นมื้อไปลาไปการเนาะวันจันทร์ฮอดวันวันศุกร์นี่รถจะหลายอืมแต่มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะรถบ่หลายทุกคนเสาไฟยังทางนี่เพิ่นก็ไต่แล้วเนาะทุกคนบางจุดจุดนี้ไต่แล้วเนาะเฮามาเมื่อคืนนี้เห็นเพิ่นไต่แล้วเดี๋ยวเราจะมีคลิปลงให้ท่านได้เบิ่งเนาะว่าเวลาเพิ่นไต่ไฟแล้วจะเป็นแนวใดนะทุกคนบรรยากาศในยามกลางคืนก็จะเป็นอีกแบบอีกแบบหนึงเนาะในยามมื้อสวยก็จะเป็นอีกแบบหนึงนี่ทุกคนเฮาเฮาฮอดเขตบ้านหนองบุญใต้แล้วเนาะทุกคนนี่นี่ป้ายอยู่นี่เนาะนี่บ้านหนองบุญใต้เมืองศรีโคตรบองนครหลวงเวียงจันทน์เออเปิดคลิปมาหาว่าสิฮอดวงเวียนนี่แล้วเฮาสิขอปิดเนาะเฮาสิได้เกี่ยวไปปิดคลิปอยู่เบื้องนั้นทุกคนเดี๋ยวพาทุกท่านเข้าวงเวียนได้เบิ่งก่อนเนาะวงเวียนตัวนี้เป็นวงเวียนใหญ่เด้อทุกคนอืมบรรจุรถเข้าวงเวียนได้หลายคันอยู่ประเทศใหญ่อยู่อืมเบื้องรถไปก็จะไปสอดใส่เส้นทางเลขที่สิบสามเนาะไปทางนั้นหมดแล้วโอ้เฮือนหลังนั้นสุดยอดเนาะบ้านพระราชวังคฤหาสน์นี่เรียบร้อยทุกคนอ๋อสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ทุกคนขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะอย่าลืมกดติดตามช่องของเราทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปครั้งต่อไปทุกคนแล้วพบกันใหม่สวัสดี。